ว่า
ค่าดองน้ำสิได้เมียใหม่ว่าซั่นพ่อใหญ่นิดว่า
เมื่อขมหยังน้อวะ
เอา
ว้าย
บ่ได้มีค่าดองก็บ่ได้ขึ้นแล้ว
บ่แล้ว
บ่ขึ้นบ่
บ่เอาคืนบ่
เอาขึ้นบ่บ่เอาขึ้นสิบอกพระเอกไปนำ
เขาบ่เอาเฮาคือเราบ่เอาเขา
หาค่าดองไว้ว่าซั่น
โอ้แซ่บอยู่เด้
การสิไล่ก็ต้อง5,000ผูกแขน
นี่มันบ่แซ่บเลยต้องเห็นหน้าผัวจังแซ่บ
เอิ้นผู้เฒ่าไปรับเอิ้นผู้เฒ่าไป
เฮ
จักจัน
เอาเอิ้น
้ย
สวัสดีครับมื้อนี
ผู้เฒ่าไปรับรู้เนาะ
ปวด้แล้ว
ก้อยจักจันไปหาเบิดมื้อ หาชั่วโมงหนึงเนาะ
ผู้ทิ้นไว้พออ้อยแตงขึ้นจักผู้ทิ้นไว้พออ้อยแตงขึ้นจัก5,000ว่าซั่น
ก็ทำนั่นล่ะพองามอยู่บ่ได้พองามอยู่ดอก
พอได้ไก่คาไก่คา เนี่ยดูหมู่เพิ่นกินตัว
จ้า
นี่บางอย่าง
เอาบ่ผัก
พักเอาวะนี่เอาพัก
เอามาเบิดทุกอย่างผู้เดียวเอาหนังยางไหมกูต้อย
ก็เรื่องว่าหาถุงยางกันยังว่า
ไอ้ฮักไหนพ่อไม่บอก
หรืออาหารเย็นนี่ล่ะ
มากินข้าวกับก้อยจี้กับเอ้ยก้อยจักจัน
มือมีเกี่ยวหรือว่าหยัดไป
เออพ่อใหญ่นิดกับพ่อใหญ่เสกับวันฉลองก็บักต่อยไปหานั่น
ก้อยแฮวก้อยแฮว
ขันหูว่าเมียสิเมียอีโทรมาดู800,000ที่มันบ่ดีครับ
ว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้อย อ้อย
มา
อ้อย โต้เปิดรถตู้ว่าอัน4 โมง 5 โมงแลงก็ฮอดดอกว่าซั่น
ก้อยจักจันครับก้อยจักจัน
บักคิว บักคิวยังบอกคือมากอดแม่เลยว่า
หัวตัวบ่ได้ย่ำหรอก
ไม่ได้ใกล้หรอก
ร้อยโซเฟอร์รถเขาว่า 4 โมง5
บางหลวงเมายัง ทันเมาอยู่ครับ
โมงก็ฮอดดอก
โอ้น้อยบ่เอ้ย
โซเฟอร์รถกับฟ้าวคือกันเพราะว่า
ก้อยจักจันครับสวัสดีครับเด้อมาเด้อ
ญาติพี่น้องเขาสิแต่งงานมื้ออื่น
ก้อยจักจันป่นป่าตำบักหุ่ง
เอาว่าว่ากระเดา
ออกมา
ได้แต่ยังไงหรอก
เออแล้วคำคำหุ่นละ
เออแซ่บเลยเนาะ นี่ครับก้อยจักจัน
เมียแล้ว
อย่าให้รายงานคักหลาย
เออ6 ทุ่มกับมือรุ่นก็จักไปก็ได้ดอกจะเฝ้าไปเร็วหลาย
เออกินแต่แซ่บเว้ยกัน ผักเบาเท่านั่นไง มันว่ามันดังมันกินแต่แซ่บล่ะ
เอาเรา
FC จากศรีมหา
ม่วนพักไป
เนาะ
โพธิ์
ตำมันกัดบุกเลยนี่เนาะ
เออกำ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 นี่
จะซุ่มบ่างเลยเบิ่งน้ำบ่
ก็นั่นดิ ก็มีบ้านนี้ด้วย
เออ
แล้วปล่อยจักจัน
มันจะแซ่บบางร้องแซ่บอยู่ครับ
แต่มาคง
เพิ่ม ปักสองซ่าว่า
เออ
เออ
โอ้พญานี่มันแพงหลาย
แพงกับตัวโอ้ยบ่แพงบ่แพงกับตัวมันกันนี่บ่แพงสิได้กิน
อยู่ไสเฮ็ดอยู่บ้านแพ้วครับอยู่บ้านแพ้วครับ
หาค่าดองไว้รถ
อยู่บ้านแพ้ว
จะต้องขอบคุณป้าไม้เด้ป้าไม้ บอกขึ้นในเจ้าครับไปทิ้น
มันต้องมีรายการเสียอยู่แล้ว
โอ้มันจะร้องน้ำแน่
กู
เดี๋ยวนี้
มันจะร้องน้ำแน่
ได้บอก กูได้เป็นคนบอกไปขึ้นหามึง
อันโมไม่มุข่อยแล้วเลยได้เจ้าไปบอกให้
มึงกูได้ไล่วันนี้
เดี๋ยวแล้ว
เออ
มึงกูไล่บักเอกนี่
ตำบักหุ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องมามามา
เจ้าต้องเห็นความดีมุข่อยได้ว่านั่นไปหดน้ำต้นมะม่วงมัน
ยังซกมวยอยู่บ่ ซกอยู่ครับแต่ว่า
ว่า
เกิด
มันโควิดมันโควิด
ฮอดปีใหม่นี่
มันจะเข้ามานี่กูว่ามันเข้าว่านนี่
ฝนตก
ตกบ่ตกเอาฝุ่นไปใส่มันได้แม่
มึงได้ยินบ่
ถึงว่า
หมู่บ้านมันสิมาหาไอ้ไปเล่นอยู่นี่กูบ่อยเข้าประตู
เป็นยาว
กูเป็นย่ามกูเบิกออกไปเลย
กูจะคล้องหอวะ
กูว่าบ่อยเขากูว่าบ่อยเขา
อื
<laughs>
มมา
มึงต้องได้เสียหลายเติบแล้วเดี๋ยวนี้ไว้
กันกูปล่อยมันเข้าบ้านมันได้เข้ามาอยู่
มึงได้เสียหลายเติบแล้วเดี๋ยวนี้
กูบ่อยเขาเลย
อันมุกูว่าให้
หลายแล้ว
อันมุกูว่าบ่ให้เลิกกันมึง
อืม
อันนี้กูว่าให้หนี้อยู่ดิ
กูว่าหนี
พอตอนมันตกพอตอนมันตกหมองนี่มึง
จากกันกูว่าเลย
อันว่าตกหมองนี่มึงบ่ได้ขึ้นกันแล้วก็ละเมียนั่น
ดอก
ต้องความใจกันเนาะ
คันกูบ่มีมึงบ่ได้ขึ้นดอก
คู่ไปใส่คู่นอนครับนอน
อะไรมันหนี
เน็ตบ่มี
หนีโควิดครับผมหนีโควิดมาเล่นพี่เหรอ
นั่นน่ะ
เอาไหม
วันบักเงี้ยว
แล้ว
ว่าเน็ตมึงละบ่มี
ก๋วยจักจันครับผม
เน็ตอยู่นี่มันหลายโพดเด้
นี่ก็แห้งเลยล่ะ
เฮ้ย
วางมาดิมากินนี่ดิ
มาบอก
ไม่มี
อยู่นี่อยู่นี่ มาเอามาเอา
ว่าหยัง
หัวนมอยู่นี่
เดี๋ยวอยู่โรงพยาบาลบ่เดี๋ยวนี้
เขาห่วงกะมื้ออื่นเช้าจังสิออก
โรงพยาบาลของคนเป็นโควิด
หาเงิน
แซ่บ
หาเงินออกมาผูกแขนนำจัก5,000
เขาไปเอา
เขาไปเอาเลย ไป
เขาได้ขาไก่ขากาขึ้น มา
นี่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 
สวัสดีครับสวัสดีครับเด้อ
หาเงินออกมา ยืมเงินเจ้านายอยู่นางพยาบาลออกมาผูกแขนนำมือ
สวัสดีทุกคนนะครับผมกำลัง กินข้าวกันนะครับ
ไอเอว่ายืมเงินไอเอว่ากันได้ นี่เอก็อยู่นี่ละ
โคงปิ้งไก่
อืม ยืมน้ำไปเอกอนแน่นนะ
โอ
มาเอาไว้ไป
้
บ่ได้สุทิน
พวกคนเขา
บ่ได้สุทินส่งค่ารถแล้ว2,000มันต้องบ้านนี่
เบ้ยกูสิบ่ได้เนี่ย
จ้างเราเจ้ามวยขึ้นเมื่อมันทุกคนเลยอยู่นี่
เออ
จ้างบ่ล่ะ
ว่ามันโตแล้ว
มึงจ้างกูสิขึ้นเมียอยู่
อืม
กูสิซอยเนี่ยงัวจัก 1,500ไป
อ่า
มันถ้าร้องวางไปบนไว้บ่
ครับไอ้แกติดโควิดครับแกติดโควิดแต่รู้อยู่ครับ
ไปบนไม่ช่วยบ่
ติดโควิดแต่แกไม่ได้เข้าใกล้พวกผมเลยครับพีเอส
ซอยเนี่ยงัวแล้วจัก
อะไร
5 โล
เขาว่าถามมาพีเอสติดโควิดทีเด็ดเขาก้าไปเอาไก่
อืม
ไม่ได้สัมผัสครับ มีไอ้ อำนวยเดชนะครับอยู่ใกล้กันนะครับแต่อำนว
เอา เอา เบาๆเลย
ยเดชไอ อำนวยเดชไปตรวจแล้วครับผมไม่มีนะครับไม่มีโควิดนะครับ พวกผมก็ไปตรวจแล้วไม่มีนะครับบ่มีครับโควิด
เออ
พี่เอสแกไม่ได้อยู่ใกล้เลยนะครับไม่ได้เข้าใกล้เลยนะครับพี่เอส
ผมก็เลยมองกันเนาะ
อยู่คนละหม่องกัน
เอาก็คือตัววันฉลอง
นะครับ
ก็คือตัววันฉลองตรงไกลไปให้แกก็โทรบอกแกเนาะ
ก็จะไปลงอะไรเนี่ย
ไป
ว่าบักแกโตบอกอ้อยว่าเมียเจ้าขึ้นรถแล้วว่า
นะ
ส่งลง
ตะวันหลวงนี่ส่งไป
ว่า
เพราะจังนะวันฉลองฝากไก่ไปให้สองตัว
ฝากอึ้งมาให้บักลายนึงไม่ต้องไปไว้บ่ฝากให้ว่าสักไอ้ถ้าผมติดต่อเมียขึ้นให้ซะ
บ่ได้ซ้อมมวยบ่ครับบ่เลยครับผม
รถก็สิเมียส่งมันเลยแล้วก็สิเอาไก่บักแกไปลงเฮือนพ่อใหญ่จวบนี่ล่ะ
ค่ายมวยกับปิดครับผม ส่วนพี่เอสครับผม พี่เอสแกติดโควิด
มันก็เมื่อหลานดีแล้ว
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแกเพิ่งไปตรวจมั้งครับแต่ผมไม่ได้คุกคีกับแก
เออสิเอาหมูไปเลี้ยง เลี้ยงไม่บูบ่
เพราะว่าไม่ได้สนิทนะไม่ได้สนิทกับเพิ่นนะครับแล้วก็ไม่ได้อยู่ใกล้กันด้วยนะครับกับพี่เอสนะครับที่ทีเด็ด 99 นะครับขอบ
ละตั้งใจเอาเด้อเขาสิว่าแนวไหน
คุณนะครับผมดูแลสุขภาพด้วยครับเด้อ
แก่ตะบนเรื่องแหมแก่ร่างเด้อ
ครับคุณครู่ก่อยครับ
มึงแก่ร่างมึงตายเด้อกูจะบอกให้
ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณมากๆครับ
ญาติเจ้าที่ทั้งล่างก่อน
ที่เป็นข่าวสาร
เอ้ย
ที่
สู้ๆครับผม
ว่าไงนี่ว่ามึงแก่แต่
ไม่ได้เรียนนะครับกินแล้วก็นอนอย่างเดียวมื้อนี้
แก่แต่บนเด้อมึงอย่าแก่ล่าง แก่ล่างน่ะเสียหลายกว่าแก้บนเด้
ยันที่
กินข้าวกัน
กันเศร้าจะทั้งล่างละก่อน
ไปอยู่แล้วมื้อแรงแล้วไปรถปั๊บด่วน
มัน
เอ้ย
แรงเขากะ
เดี๋ยวดอก
น้องไปโทษติดต่อนี่ดอก
ช่วยเหรอฮะ
มึงอย่า พ่อใหญ่นี่ว่าแก่แต่บนเด้อห้ามแก่ล่าง แก่ล่างเสียหลายเด้ แก้บนเสียหมอลำแก้ล่างเสียหลาย
ไปหลายมื้ออื่นนี่ยังต้องไปไม่อ้อย
สิได้เสียหมอลำอีหลีแล้วบนไว้เนาะ
แม่นว่าเขาไปปุ๊บสิไปปั๊บ
โอ้อันบ่ได้เสียอย่างอีหลายอยู่ก็ต้องไปบอกเพิ่นไว้แล้ว
โอ้ โอ้
อย่าหันมาเห็น
โควิดจังเลี้ยง
อืม
เออ
จม
เจ้าบอกไว้เห็นบ่ข้อยจำได้อยู่แล้วบอกไว้ม่วนนั่นที่ว่าอยู่ทั้งเจดีย์ โพสิงห์
เบิ่งเพิ่นลงแนว
ก็ไม่ดม
เบิ่งเพิ่นลงกันเฟซว่ามีความสุขมากที่สุดว่าซั่น
ลงมาเลยวะ
ผมมีความสุขมากที่สุดว่าซั่นนะ
ไอ้ลาบจักจันครับผมก้อยจักจันนะครับ
แซ่บอีหลีเนาะ
ปนกบมันเบิ่งแน่ปนกบได้ไหม
อืมน่าจะ
ต้องไปอีกมันร่วงมันมอง
ขายมวยครับปิดเด้อขายปิดเด้อปิดเด้อ
เราบ่ต้องไปนี่
เออ
เขาพุ่น เขาทางเก่าว่ะ
ไปใส่ลูก
สมมุติไปอีกว่าบ่ไป
เออมึงก็โทรถามมันนำว่าฮอดไสฮอดไส
บ่ต้องเข้าทางนี้ไปเข้าทางเก่าห้อง
ไปยังละทางขุนไก่
เอาสำเนียงกินเขาเด้อพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ครับผมสวัสดีเด้อครับ
รุ่นละละ
ตรงอย่างเดียวมองนี่
ไปทางเลี้ยวตัวเนาะ
เออ เออ